วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าเสรีหรือ Free Trade กันค่ะ การค้าเสรีนะคะมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก รวมถึงชีวิตประจำวันของเรา เช่น สินค้าส่วนใหญ่ที่เราใช้นะคะ ก็มาจากการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ความหมายของการค้าเสรีนะคะ คือระบบการค้าที่ประเทศต่างๆ เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันอย่างเสรี โดยลดหรือยกเลิกข้อจำกัดทางการค้า เช่น ภาษีนำเข้าหรือโควต้าค่ะ พูดง่ายๆก็คือผลิตในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วนำมาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่ขาดแคลนค่ะ
ข้อดีของการค้าเสรี ผู้บริโภคได้ประโยชน์ได้สินค้าราคาที่ถูกลง มีคุณภาพดี และมีความหลากหลาย 2. กระตุ้นการแข่งขัน ทำให้ผู้ผลิตพัฒนาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง 3. เพิ่มโอกาสและ ขออภัยค่ะ เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ ประเทศสามารถส่งออกมากขึ้น เกิดการลงทุนและการจ้างงานที่มากขึ้นค่ะ 4. ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ผลิตเฉพาะสิ่งที่ถนัดและคุ้มค่า
ข้อเสียของการค้าเสรี 1. ผู้ประกอบการท้องถิ่นเสียเปรียบ แข่งขันยากเมื่อเจอบริษัทต่างชาติใหญ่ๆ 2. เสี่ยงพึ่งพาต่างประเทศ ถ้าเกิดวิกฤตโลกอาจกระทบเศรษฐกิจในประเทศ 3. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ บางอุตสาหกรรมได้ประโยชน์ แต่บางกลุ่มอาจเสียหาย 4. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตมาก แข่งขันสูง อาจละเลยมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
การค้าเสรีนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าประเทศจะเตรียมความพร้อมและวางนโยบายอย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นการเข้าใจแนวคิดการค้าเสรีจึงสำคัญ เพราะเกี่ยวกับเศรษฐกิจประเทศและชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนค่ะ